ตบมือต้อนรับหน่อยครับ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีท่านประธานในงานและก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับที่จัดงานขอบพระคุณมากๆที่จัดงานเพื่อควายไทยเพื่อคนที่รักควายทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีท่าน ผู้บรรยายนะครับดร.ต๋องและก็พี่สุพจน์นะครับผม แล้วก็พี่น้องชาวควายทุกคนนะครับ <laughs> ผมแมนมณีวันนะครับจากกุ้งนำฟาร์มควายงามเมืองพญาแลวันนี้เอาเจ้าขุนไกรนะครับเข้ามาร่วมงานที่นี่นะครับขุนไกรนี้อายุสามปีสามเดือนนะครับเป็นลูกของพ่อวันชนะ นะครับแล้วก็แม่เพชรเชียงคำ นะครับความโดดเด่นของเขาคือ หนังหนา ขาใหญ่นะครับหลังตรง หน้าหล่อนะครับและสำคัญคือลูกที่อยู่ในคอกตอนนี้เนี่ย ที่เราผสมไว้ในคอกทั้งผสมเทียมแล้วก็ทับจริงนะครับก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ลูกตัวเมียนะครับนี่คือความโดดเด่นความโดดเด่นของเขานะครับและโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือหำตรงนะครับพี่น้องดูดีๆนะครับหำสวยมากเลยนะ สองไข่
อันนี้อันนี้ของควายใช่ไหม
ของควายครับ ของควายครับของคนก็เออ น่าจะครับ <laughs> นี่คือความโดดเด่นของขุนไกรครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับและล่าสุดขุนไกรได้ร่วมเฟรมเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาเป็นอายครับฝากพี่น้องติดตามวันที่สิบเจ็ดนี้ on air ทั่วโลกนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
เอาเอาเพลงที่พูดอ่ะสักหนึ่งเพลงนิดนิดหนึ่งก็ได้ครึ่งเพลงอ่ะเมื่อกี้
ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมา ก็คงเป็นอาย เมื่อเจ้าผู้แขนป้อนไข่ ไอยืนห้องไห้น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาอ้างความไอยืนให้ความกอดขวดเหล้าขาว ยืนนิ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา กอดนาง
สุดยอดจริงๆครับ
ฝากด้วยครับเด้อ
นี่คือนักร้องมหาชน จริงๆฮะ
ขอบคุณครับ